วันนี้นะครับผมได้รับพระมา2กล่องนะครับ ก็คือกล่องละ1องค์นะครับ ซึ่งเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินทั้ง2กล่องเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ มาดูองค์แรกก่อนนะครับ ขยายกล้องนิดนึงนะครับ องค์แรกก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับ พระองค์นี้คือเป็นพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่นะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะโลหะนี่ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์ใหญ่หน้าใหญ่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริง ลักษณะตาท่านเป็นลักษณะตาโปนนะครับ จมูกรวบโด่งนะครับ ปากยิ้มนะครับ เป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์ไตรมาสนะครับ อาจารย์เชื้อได้ทำการแยกรุ่นโดยการต่อโค้ดอุลงที่สังกติเส้นใหญ่นะครับ และก็ต่อโค้ดเงิน3สีไว้ที่ฐานพระนะครับ พระองค์นี้โค้ดจะติดลางๆนะครับ ก็เรียกโค้ดมาตรฐานวงใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังนี่ถือว่าต่อติดคมชัดมากๆเลยนะครับ โลหะมีความซึ้งเก่าจัดเนื่องจากเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณที่สร้างพ.ศ. 2534 นะครับถือเป็นองค์แรกของวันนี้นะครับที่ผมได้มานะครับ แล้วก็เป็นกล่องแรกด้วยนะครับ มาดูกล่องที่2กันนะครับ กล่องที่2ก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พระองค์นี้ก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความล่ำใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายจริงนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตกลมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระนี่พิจารณาง่ายจริง พระองค์นี้มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวด้วย มีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างก็จะเห็นรอยแต่งไม้เสียถือว่าแต่งมาแบบคมๆเลยนะครับ พระองค์นี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับ เป็นพระที่ผ่านการลงยาดำมาครับ แต่ยาดำมันก็จะบางนะครับ มีการหลุดลุ่ยเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับริ้วจีวรด้านหลัง3เส้นเรียงกันเห็นไหมครับ โดยเฉพาะเส้น3เส้นที่3จะเท่ากันตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ ที่สำคัญหลังท่านจะดูแอนๆแบบนี้ครับ พิมพ์นิยมเศียรโตกลม โดยเฉพาะหน้าพระมีลักษณะกลมนะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ โอเคนะครับ ฐานพระองค์นี้นะครับ ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย บริเวณนี้เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานถือว่าแต่งมาได้ละเอียดและเรียบร้อยสวยงามนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่สวยมากๆนะครับสำหรับพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาด้วยกัน2องค์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่สภาพใช้ทั้ง2องค์ แต่ก็ถือว่า เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ